แม่น้ำชีช่วงบ้านดอนขยอม ตำบลสงเปลือย อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร ลดระดับลงอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะบริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชี ระดับน้ำที่ลดลงเนี่ยเห็นตอม่อสะพานบางจุดเกิดสันดอนทรายกลางแม่น้ำ จนชาวบ้านสามารถข้ามไปมาได้นะคะ ส่วนบริเวณแพสูบน้ำของสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าเนี่ยต้องต่อท่อสูบน้ำในระดับต่ำสุด จะได้สูบน้ำขึ้นมาได้เพื่อไปใช้ในการเกษตรนะคะ ทางชาวนาบอกว่าปีนี้ระดับน้ำในแม่น้ำชีที่ไหลผ่านชุมชนลดลงเร็วค่ะทำให้เริ่มกังวลว่าน้ำจะไม่พอกับการทำเกษตรและปลูกข้าวนาปรัง โดยเฉพาะในตำบลเขื่องคำ ตำบลขุมเงิน อำเภอเมืองยโสธร และตำบลสงเปลือย อำเภอคำเขื่อนแก้ว ที่มีชาวนาปลูกข้าวนาปรังจำนวนมาก เพราะว่าเป็นที่ลุ่มติดลำน้ำชี และผลผลิตข้าวนาปีก็จะได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมทำให้ต้องหันมาปลูกข้าวนาปรังแทน ชาวนาในพื้นที่ยังบอกด้วยนะคะว่าการทำนาปรังจะสูบน้ำจากแม่น้ำชีเป็นหลัก ตอนนี้น้ำชีลดลงอย่างรวดเร็วนะคะทำให้ อยู่ในทั้งที่อยู่ในช่วงต้นฤดูทำนาปรัง ก็กลัวว่าจะเกิดปัญหาแย่งน้ำทำการเกษตร แต่ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแม้จะกังวลเรื่องน้ำไม่เพียงพอ แต่ก็ มีความเสี่ยงที่จะลงทุนมันไม่มีทางเลือกค่ะ ก็จำเป็นต้องทำนะคะ